4 เทคนิคแก้อาการหมดไฟในการลดความอ้วน ผ่านวิธีการลดน้ำหนักมาแล้วหลายปี ลดลงเท่าไหร่ก็กลับไปเด้งเท่าเดิม หรือที่แย่ไปกว่านั้น ก็น้ำหนักเด้งขึ้นไปมากกว่าเดิม บางคนนะคะเกิดอาการท้อแท้เลิกลดเลยค่ะ เพราะว่าลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีมาค่ะ วันนี้เราจะมาจุดไฟเติมฝันสำหรับคนที่ลดน้ำหนักไม่ลงสักที แล้วก็สำหรับคนที่หมด passion แล้วนะคะ ในการลดความอ้วนหรือการออกกำลังกายค่ะ ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่ากว่าที่เราจะอ้วนมาขนาดนี้นะคะ เราก็ใช้เวลากินอยู่หลายปีเลยทีเดียว ดังนั้นง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักไวนะคะ อย่างเช่น 10 กิโลภายใน 1 เดือนนะคะ แสดงว่าคุณลดน้ำหนักผิดแน่นอนค่ะ และสิ่งที่คุณจะได้กลับมาก็คือโยโย่เอฟเฟคนั่นเองค่ะโยโย่เอฟเฟคเกิดจากการที่เราลดความอ้วนผิดวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกินอาหารน้อย การอดอาหาร การออกกำลังกายแบบหักโหมมากเกินไป หรือว่าการฉีดลดไขมันค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อคุณอดอาหารเพื่อลดความอ้วนนะคะ ร่างกายก็จะกลัวนะคะ กลัวขาดสารอาหารหรือว่ากลัวตายนั่นเองค่ะ ทีนี้ร่างกายก็เลยปรับระบบนะคะ ให้สะสมไขมันให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าร่างกายกลัวตายนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะติดตัวคุณมาก็คือไขมันจะอ้วนขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ฟังดีๆนะคะ ทุกคนตรงนี้ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวจากการลดความอ้วน แสดงว่าคุณจะอ้วนขึ้นค่ะ เพราะคุณไปทำผิดวิธีมาแล้วค่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เราจะมาพูดถึง 4 เทคนิคนะคะ แก้การหมดไฟในการลดความอ้วนนะคะ จุดไฟเติมฝันใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้คุณตั้งเป้าหมายหรือว่าเซตโกที่มันเป็นไปได้ก่อนค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าตั้งเป้าหมายในการลดความอ้วนแบบที่เป็นไปได้ค่ะไม่ใช่ว่าตั้งเป้าหมายแบบลด 10 กิโลภายใน 1 เดือนนะคะ ยากมากใครจะไปทำได้จริงไหมคะ ถึงทำได้ก็กลับมาเด้งขึ้นเหมือนเดิมอีกที เพราะว่าคุณลดน้ำหนักผิด ทีนี้ประเด็นก็คือว่าพอคุณทำไม่สำเร็จนะคะ ลดลงไปแล้วเพิ่มขึ้นมา หรือว่าลดน้ำหนักไม่ลงสักทีเพราะคุณตั้งเป้าหมายไว้เกินนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ไม่อยากลดความอ้วนอีกแล้วนั่นเองค่ะ เพราะจริงๆสิ่งที่คุณโฟกัสนะคะผิดสิ่งที่คุณโฟกัสไม่ควรจะเป็นน้ำหนักบนตาชั่งแต่ควรจะเป็นระดับของไขมันหรือ fat ค่ะ ดังนั้นเอาใหม่ค่ะ ให้เซตแบบนี้ค่ะ ให้คำนึงถึงความเป็นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เซตไปเลยนะคะว่าภายใน 2 เดือนนะคะ คุณจะลดเอว หรือลดพุงได้ 1 นิ้วค่ะ หรือเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่เป็นไปได้แน่นอนนะคะ นั่นก็คือภายใน 1 เดือนนะคะ คุณสามารถลดลงได้ 2 กิโลกรัมค่ะดังนั้นสิ่งที่คุณควรต้องทำก็คือการเช็คนะคะ ตัวเองในกระจกนั่นเองค่ะ ให้ใส่เสื้อตัวเดิมนะคะ ให้ใส่กางเกงตัวเดิมนะคะ แล้วก็วัดนะคะ ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ หรือบางคนนะคะใช้สายวัดก็ได้นะคะ วัดไม่ต้องวัดทุกสัปดาห์นะคะ แต่ว่าวัดทุกเดือนนะคะ อย่างนี้นะคะ รับรองทำได้จริงแน่นอนค่ะยกตัวอย่างเช่นบางคนนะคะ น้ำหนักบนตาชั่งนะคะ อาจจะไม่ลดลงเลยนะคะ แต่พอดูด้วยตาเปล่านะคะ หรือใส่กางเกงตัวเดิมนะคะ ปรากฏว่าร่างกายนะคะ เหมือนลดลงไป 5 กิโลเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเหตุผลที่สำคัญก็คือไขมันเบากว่ากล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ ข้อ 2 แล้วนะคะ ให้ทุกคนหา soulmate workout นะคะ หรือเนื้อคู่ในการออกกำลังกายของทุกคนนั่นเองค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณมีอารมณ์อยากที่จะลดความอ้วนหรือมีความตั้งใจจริงๆแล้วนะคะ คุณก็ลองหานะคะคอร์สลดไขมันในการลดความอ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็น Member Fitness นะคะ สมัครไปเลย หรือว่าจะเป็นคอร์สลดไขมันออนไลน์ก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วย drive คุณนะคะ ให้ไปถึงเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณทำคนเดียวนะคะ อาจจะไม่สำเร็จต้องอาศัยตัวช่วยค่ะ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดคืออะไร การออกกำลังกายที่ดีที่สุดก็คือ การออกกำลังกายที่คุณทำได้นาน และสามารถกลับไปทำซ้ำๆได้จนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณออกกำลังกายไปทำไปเพราะฝืน แล้วก็คิดว่าดีกับร่างกายนะคะ ในที่สุดนะคะก็หยุดทำเลิกทำแล้วก็หมด passion ในการออกกำลังกายไปอยู่ดีค่ะคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะหา soulmate workout หรือว่าเนื้อคู่ในการออกกำลังกายของเรายังไงดี สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ไปลองเล่นหรือลองทำในการออกกำลังกายประเภทนั้นๆค่ะ เพราะคนที่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ก็คือตัวคุณเองนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะมี group exercise นะคะหรือ group class นะคะในฟิตเนสนะคะทั่วไปมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นหลายคนนะคะบางคนชอบเต้นนะคะก็ไปสาย step aerobic เลยนะคะซุมบ้าหรือว่า body jam ค่ะ หรือว่าหลายคนนะคะสายอ่อนโยนชอบอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ชอบทำสมาธินะคะ ก็จะไปเล่นพวกโยคะหรือว่าพิลาทิสค่ะ บางคนชอบเข้าคลาสนะคะ ประกอบเสียงเพลงนะคะ แล้วก็ชอบแบบต่อสู้นิดนึงนะคะ ก็จะไปพวก body combat หรือว่า body pump นะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ หรือว่าใครที่ชอบแบบกีฬาท้าทายหน่อยนะคะ ก็ให้ไปประเภทปีนผานะคะ ดำน้ำหรือว่าปีนผาไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครแบบสะใจเอาแบบลดความอ้วนแบบไวที่สุดเลยนะคะแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงมากนั่นคือต่อยมวยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วในที่สุดก็คุณก็จะพบนะคะ soulmate workout นะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถกลับไปออกกำลังกายชนิดนั้นนะคะ ซ้ำๆได้อย่างไม่ทรมาน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปตลอดเลยค่ะสำหรับแม่นะคะได้ลองไปหมดแล้วนะคะ ที่พูดไปหรือแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทำมาหมดแล้วค่ะ แต่ว่าที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็อินกับมันจริงๆนะคะ นั่นก็คือ Body Pump แล้วก็ Body Combat ค่ะทำให้รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปออกกำลังกายนะคะไม่รู้สึกว่าทรมานเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นการฝืนหรือบังคับตัวเองเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าเราอะไปแล้วจอยมากๆ แล้วก็สนุกกับมันมากๆ แล้วที่สำคัญก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็หุ่นดีอีกด้วยค่ะข้อ 3 แล้วค่ะ ให้คุณไปออกกำลังกายกับแก๊งเพื่อนนะคะ หรือหาแก๊งลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันค่ะ บางคนนะคะบอกว่าเพื่อนไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะคะ มาค่ะจะเล่าให้ฟังค่ะ ปกติแอนไม่อินกับการเข้าฟิตเนสเลยนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเป็นเพื่อนสนิทชวนสมัคร member นะคะ ที่ยิมแห่งหนึ่งนะคะแอนก็เลยลองเล่นไปเรื่อยๆค่ะ เล่นเข้าทุกคลาสเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองนะคะ ชอบคลาสไหน ทีนี้พอเริ่มเข้าคลาสออกกำลังกายนะคะ ก็สรุปว่าก็มีเพื่อนในก๊วนนะคะ ในคลาสออกกำลังกายนั่นแหละค่ะ คือกลายเป็นว่าได้เพื่อนใหม่ไปอีกนะคะ เพราะว่าคุยกันสนุกแล้วก็ joy มากเลยเรานะคะ คุยในเรื่องราวเดียวกันนะคะ ประสบการณ์เดียวกัน หัวข้อเดียวกันค่ะ พอหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็จะชวนกันไปกินต่อ อ๋อไม่ใช่นะคะ ก็จะชวนกันไปเที่ยวต่อนะคะ หรือกินอะไรนิดหน่อยนะคะ กลายเป็นว่าเราได้อีกสังคมหนึ่งเลยนะคะ ที่เรา joy มากๆเลยค่ะ คือถ้าเราออกกำลังกายคนเดียวนะคะ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเป็นนะคะ มันจะรู้สึกว่าเขินๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนนะคะ ไปเป็นแก๊งนะคะ ไปเป็นก๊วนนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีแรงจูงใจนะคะ แล้วก็ชวนกันไปออกกำลังกายนะคะทำให้เรารู้สึกว่าสนุก แล้วก็มี motivation ในการออกกำลังกายได้มากขึ้นค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ให้ทุกคนหาชุดออกกำลังกายสวยๆนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น sport bra เลกกิ้ง กางเกงนะคะ หรือว่า prop ต่างๆนะคะ accessory ต่างๆเลย ที่คุณนะคะ จะสนุกไปกับการออกกำลังกายค่ะ คุณรู้สึกว่าได้outfit ที่ดีนะคะ แล้ววันนั้น fitting อ่ะ คุณก็จัดการถ่ายรูปตัวเองนะคะ แล้วก็ลงโซเชียลค่ะ พอลงรูปไปทีนึงนะคะ เพื่อนเห็นนะคะ เพื่อน DM มาชมนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเราอ่ะมีกำลังใจในการที่จะออกกำลังกายหรือว่าไปยิมต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะอย่าลืมถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปตัวเองเอาไว้นะคะ เพราะว่าเมื่อคุณเห็นผลนะคะ คุณจะเริ่มมีกำลังใจนะคะ ในการที่จะออกกำลังกายต่อไปค่ะ เมื่อคุณเห็นว่าร่างกายคุณแข็งแรงมากขึ้นจากวันแรกที่คุณเริ่มออกกำลังกายนะคะ จากเดิมนะคะ อย่างเช่น คุณวิ่งได้ 1 กิโลก็คือเหนื่อยแล้วนะคะ 1 เดือนผ่านไปสามารถวิ่งได้ 5 กิโล หรือ 3 เดือนผ่านไปนะคะ กล้ามแขนเริ่มขึ้นนะคะ หรือว่าร่อง 11 ก็มานะคะ นั่นแหละค่ะ คุณรีบไปต่อเลยค่ะ จุดไฟกันให้เต็มที่เลยค่ะ อันใหญ่ที่ควรลองทำนะคะ ทั้ง 4 ข้อที่ผ่านมาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณลองทำแล้วเห็นผลเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าฮึกเหิม แล้วก็มั่นใจนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วก็ทำมันต่อไปเรื่อยๆค่ะ การเลือกสูตรลดความอ้วนหรือประเภทการออกกำลังกายนะคะ ก็เหมือนการเลือกแฟนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณจะต้องอยู่กับสิ่งนั้น หรือคนคนนั้นไปตลอดชีวิตค่ะ ดังนั้นคุณต้องเลือกสูตรที่คุณสามารถทำได้นาน แล้วก็ไม่ฝืนกับการที่จะอยู่กับมันไปตลอดชีวิตค่ะ ที่สำคัญทำแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วรู้สึก happy สุดๆ แบบไม่ต้องฝืนเลยค่ะ แอนอยากให้การลดความอ้วนของทุกคนนะคะ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ ประจำวันแล้วก็ทำต่อไปนะคะ แบบยั่งยืนแล้วก็ตลอดชีวิตค่ะเอาละค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 4 เทคนิคนะคะ ในการจุดไฟเติมฝันนะคะ แก้อาการหมดไฟในการลดความอ้วนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ